สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับมินยูสคาร์รถมือ2ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนหารถใช้งานอยู่นะคะ หรือว่า หารถแบบว่าใช้ในครอบครัวนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้แล้วค่ะ คันนี้นะคะก็คือ TOYOTA COMMUTER 2.8 นะคะ เป็นรถปี 19 จด 20 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ชุดแต่งเป็นแสนนะคะ แต่งคันนี้หมดมาแสนกว่าบาทเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ สวยๆนะกรอบไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวรถนี่เลย ได้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวๆสวยๆแบบนี้ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้าตรงกลางสวยงามชัดเจนนะคะ พี่ๆท่านไหนถูกใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้นะ มาลองขับก่อนได้นะคะ ราคาคันนี้เนาะมินก็ตั้งขายอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ราคานี้รวมๆกับชุดแต่งแสนกว่าบาทไปเลยนะคะ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ หลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆนะ รถปี 19.20 ไมล์ใช้งาน 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยๆเลย มาดูกันในส่วนของล้อนะคะนี่เลย ล้อนะคะเป็นล้อโตโยต้าครอบนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ยางโยโกฮาม่านะคะ เป็นยางปี 19 นะคะ ตัวแม็กก็ 16 นะคะ ขอบ 16 นะคะ สวยๆเลย รถตู้นะแต่งมาแล้วข้างในนะคะ แต่งทั้งจอ แต่งทั้งประตูไฟฟ้านะคะ นี่เลย มาชมภายในตัวรถกัน ด้านในนะคะ ต้องบอกเลยว่าเบาะเนาะ เดิมทีเนาะตัวรถจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้หุ้มมาใหม่นะคะ ทั้งคันเลย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีมสวยๆแบบนี้ สีครีมนวลๆนะคะ คอนโซลตัวรถข้างหน้าเนาะก็จะเป็น สีเบจนะคะ นี่เลย สีเบจตัดมากับสีดำพวงมาลัยนะคะ สวยๆนะ ได้เป็นพวงมาลัย power ตัวรถแต่งหน้าจอมาให้นะคะ ได้เป็นจอ Android คันนี้ได้เป็น เกียร์ออโต้นะคะ มาดูไมล์รถกัน กุญแจระบบบิดหมุนนะคะ นี่เลย รถปี 19.20 นะคะ คอมพิวเตอร์ 2.8 เนาะไมล์ใช้งานอยู่ที่ 36,000 กิโลนิดๆนะคะ 36,000 กิโล ตัวรถ สภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆขา ตัวรถพร้อมใช้งานเลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ ตัวรถต้องบอกเลยเดิมๆนะคะ นี่เลย สวยงามมาก แผงประตูคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยเป็นแบบว่าแผงประตูค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ปุ่มปรับกระจกนะคะ วางแก้วเยติได้ขวดน้ำได้นะคะแม็กบุ๊กได้ของกินได้เนาะวางตรงนี้ได้เลย นี่เลย บอดี้ตัวรถนะคะ สีขาวสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ กระจกบานเดิมไม่มีการแตกเปลี่ยนเคลมชำรุดใดๆนะคะ ยางโยโกฮาม่าเนาะเป็นปี 19 นะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ สวยมากคันนี้มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเนาะก็จะเป็นประตูท้ายระบบโช้คอัพนะคะ โลโก้ Commuter โตโยต้านะคะ สวยๆเลย นี่เลย สวยมากนะคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้ทรงสวยๆยาวๆแบบนี้นะ ที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีมาให้นะคะ เส้นไล่ฝ้าเช่นกันมาดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะ นี่เลย ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะได้มา พอประมาณนะคะ เหมือนรถตู้ทั่วๆไปนะ แต่คันนี้แต่งเบาะมาให้นะคะ แต่งฝ้ามาให้นะคะ เป็นหนังนะคะ ตัวฝ้าเพดานเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นฝ้าหนังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆเนาะ นี่เลย ตัวพื้นนะคะ สวยๆนะ คันนี้ตัวรถสวยมากนะคะ เดิมๆเลยในราคา 1,299,000 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาปิดแล้วกัน มาดูกันนะคะ ในส่วนของด้านประตูสไลด์นะคะ นี่เลย สวยมากๆนะคันนี้สภาพพร้อมใช้นะคะ คันนี้นะคะก็จะทำประตูไฟฟ้ามานะกดแค่นี้เลย ได้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายๆมาดูในส่วนของตัวรถเนาะได้แต่งเป็นเบาะ VIP มานะคะ แล้วก็มีจอทีวีให้นะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ มีจอทีวีให้คอนโซลวางของนะคะ มีให้ นี่ ตัวฝ้าเพดานนะคะ เปลี่ยนมาให้ใหม่เนาะนี่เลยได้เป็นหนังนะคะ เปลี่ยนเป็นหนังนะ สวยๆเลยค่ะตัวรถ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมกันโอ้ย หัวชนค่ะ หัวชนกับคานของทีวีนะคะ นี่เลย ตัวเบาะนะคะ สวยๆนะคะ เบาะทำมาให้ใหม่นะคะ เบาะได้เป็น VIP เลยนะคันนี้ สวยๆเลย หาใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้ให้เลยนะคะประตูไฟฟ้านะคะ สไลด์ง่ายๆนะ กดแป๊บเดียวเลย มาชมกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ นี่เลย เบาะหนังสีครีมนะคะ คันนี้ยอดจัดได้เต็มนะคะ ยอดจัดได้เต็มเลย ลูกค้าสามารถทำแบบว่าออกรถ0 บาทได้เลยนะคะถูกใจคันนี้ใช้เงินจับจองเพียง 2,000 บาทนะคะ โอนจองรถแค่ 2,000 บาทนะคะทำเรื่องออกใบจองให้เลย ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ อาชีพอะไรก็ซื้อได้เช่นกัน เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัดมาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้เนาะก็จะได้เป็นเครื่อง D4D Toyota นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะนี่เลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์อยู่เดิมๆเม็ดอาร์คเรียงสวยนะคะ สติกเกอร์มอกก็อยู่ที่เดิม ตัวคันหน้านะคะ แผ่นเพจติดอยู่ตรงนี้นะ สวยๆนะคะ รถถูกกฎหมายนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ คันนี้เนาะก็เดิมทีเป็นรถบริษัทนะคะ ก็จะมีแวต 7% ในการซื้อขายนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ ขายเพียงราคา 1,299,000 บาทนะคะ สนใจทักน้องมินมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องมินไว้นะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ทุกวันนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ คันนี้สภาพดีเนาะ TOYOTA COMMUTER 2.8 นะคะ ปี 19.20 เนาะสวยๆ แต่ง VIP มาแสนกว่าบาทเลยนะคะคันนี้ทั้งหน้าจอทั้งเบาะทั้งฝ้าทั้งประตูไฟฟ้านะคะ แต่งมาให้ทั้งหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตามมินนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มินได้อัปเดตนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสริมในส่วนของจอนะคะ มีจอทีวีให้นะ ในคลิปลืมเปิดให้ดูนะคะ จอทีวีมีมาให้ติดตั้งให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ VIP แสนกว่าบาทเลยนะคันนี้นะคะ ลูกค้าเดิมแต่งมาให้แล้วนะ ประตูไฟฟ้าก็ด้วยนะคะ